สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อในเรื่องของวิธีทางประวัติศาสตร์นะครับทีนี้ไปดูกันเลยว่านะวิธีทางประวัติศาสตร์นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ภาพที่1นะครับที่คุณครูจะให้นักเรียนดูนั้นนะครับ คือ นักเรียนนั้นทราบหรือไม่ว่านะครับว่าสถานที่ในภาพนั้น มีชื่อว่าอะไรและอยู่จังหวัดอะไร นักเรียนทราบไหมครับ นักเรียนทราบไหมว่าสถานที่ในภาพนั้น มีชื่อ ว่าอะไร แล้วอยู่จังหวัดอะไรครับ ที่ไหนเอ่ย พระประถมเจดีย์จังหวัด นครปฐมนะครับ แล้วนักเรียนคิดว่านะครับสถานที่ในภาพนี้ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไร นักเรียนทราบไหม นักเรียนทราบหรือไม่ว่าสถานที่ในภาพนั้นมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วเราทราบได้อย่างไรว่า สถานที่แห่งนี้ มีความเป็นมามีประวัติศาสตร์อย่างไร เราทราบได้อย่างไรว่าสถานที่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วเรา ทราบได้อย่างไรว่าข้อมูลที่นำเสนอมีความถูกต้อง และเป็นจริงนักเรียนทราบหรือไม่ ว่าเขาเล่ามากันเนี่ยมันมีความถูกต้อง และมันเป็นจริงมากน้อยเพียงใดนะครับก็จะต้องมาเรียนในวิธีทางประวัติศาสตร์ไทย นะครับ จุดประสงค์ก็คือสรุปความหมายของ วิธีการสร้างประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง ขั้น อธิบายขั้นตอนของวิธีทางประวัติศาสตร์ได้อย่างถูกต้อง นำ วิธีทางประวัติศาสตร์ มาใช้ในการสืบค้นเรื่องราวของเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ได้อย่างเป็นระบบนะครับมาดูการเรียนประวัติศาสตร์นะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่า วิธีทางประวัติศาสตร์ในแต่ละขั้นตอนให้ชัดเจน เพื่อจะต้องค้นหาคำตอบของเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบนะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมนะครับในการเรียนการสอนวิธีทางประวัติศาสตร์ได้นะครับก็คือนักเรียนจะต้องเข้าใจแล้วก็จำว่าวิธีทางประวัติศาสตร์นะครับ ในแต่ละขั้นนั้นเป็นอย่างไร คุณครูมีวิธีชัดให้นักเรียนดูนะครับ1เรื่องนะครับ1ตอนเชิญชมครับ
เรื่อง ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ เป็นกระบวนการในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยอาศัยการรวบรวมและวิเคราะห์ตีความข้อมูลหลักฐานอย่างมีเหตุผล ซึ่งมีอยู่ 5 ขั้นตอนคือ การกำหนดหัวเรื่อง การรวบรวมหลักฐาน การประเมินคุณค่าของหลักฐาน การตีความหลักฐาน และการวิเคราะห์ข้อมูล ดังนี้ ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ กำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา รวบรวมหลักฐาน การประเมินคุณค่าของหลักฐาน การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูลการเรียบเรียงหรือการนำเสนอ 1. การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา การศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เริ่มจากความสงสัย อยากรู้ ไม่พอใจกับคำอธิบายเรื่องราวที่มีมาแต่เดิม ดังนั้น ผู้ศึกษาจึงเริ่มจากการกำหนดเรื่องหรือประเด็นที่ต้องการศึกษา ซึ่งในตอนแรกอาจกำหนดประเด็นที่ต้องการศึกษาไว้กว้างๆก่อน แล้วจึงค่อยจำกัดประเด็นลงให้แคบ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในภายหลัง เพราะบางเรื่องขอบเขตการศึกษาอาจกว้างมากทั้งเหตุการณ์ บุคคล และเวลา การกำหนดหัวเรื่องอาจเกี่ยวกับเหตุการณ์ ความเจริญ ความเสื่อมของอาณาจักร ตัวบุคคลในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อาจยาวหรือสั้นตามความเหมาะสม ซึ่งผู้ศึกษาเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ และยังมีหลักฐานข้อมูลที่ผู้ต้องการศึกษาหลงเหลืออยู่ หัวข้อเรื่องอาจปรับให้มีความเหมาะสมหรือเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหากหลักฐานที่ใช้ในการศึกษามีน้อย หรือไม่น่าเชื่อถือ 2. การรวบรวมหลักฐาน การรวบรวมหลักฐานคือ การรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษา ซึ่งมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิ กับหลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานทุติยภูมิ 1. หลักฐานชั้นต้น Primary Source เป็นหลักฐานร่วมสมัยของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง ประกอบด้วยหลักฐานทางราชการที่เป็นเอกสารลับ เอกสารที่เปิดเผยกฎหมาย ประกาศ สุนทรพจน์ บันทึกความทรงจำของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรืออัตชีวประวัติผู้ที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ การรายงานข่าวของผู้รู้ ผู้เห็นเหตุการณ์ วีดีทัศน์ ภาพยนตร์ ภาพถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นต้น 2. หลักฐานชั้นรอง Secondary Source เป็นหลักฐานที่จัดทำขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น หรือโดยบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง แต่ได้รับรู้ผ่านบุคคลอื่น ประกอบด้วยผลงานของนักประวัติศาสตร์ หรือหนังสือประวัติศาสตร์ รายงานของสื่อมวลชนที่ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง หลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง จัดว่ามีคุณค่าที่แตกต่างกัน คือหลักฐานชั้นต้นมีความสำคัญมาก เพราะเป็นหลักฐานร่วมสมัยที่บันทึกโดยผู้รู้เห็นหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง ส่วนหลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่ทำขึ้นภายหลัง โดยใช้ข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น แต่หลักฐานชั้นรองจะช่วยอธิบายเรื่องราวให้เข้าใจหลักฐานชั้นต้นได้ง่ายขึ้น ละเอียดขึ้น อันเป็นแนวทางไปสู่หลักฐานข้อมูลอื่นๆ ซึ่งปรากฏในบรรณานุกรมของหลักฐานชั้นรอง ทั้งหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองสามารถค้นคว้าได้จากห้องสมุดทั้งของทางราชการและของเอกชน ตลอดจนฐานข้อมูลในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ การค้นคว้าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ดีควรใช้หลักฐานรอบด้าน โดยเฉพาะหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษา อย่างไรก็ดีไม่ว่าจะใช้หลักฐานประเภทใด ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะหลักฐานทุกประเภทมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกัน 3. การประเมินคุณค่าของหลักฐาน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้ามาได้ ก่อนที่จะทำการศึกษาต้องมีการประเมินคุณค่าว่าเป็นหลักฐานแท้จริงเพียงใด การประเมินคุณค่าของหลักฐานนี้เรียกว่า วิพากษ์วิธีทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอยู่2วิธีดังต่อไปนี้ เรื่องเล่าจากอดีต หอสมุดแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาติในปัจจุบัน สถาปนาขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี โดยการรวมหอพระมณเฑียรธรรม หอพระสมุดวชิรญาณ หอพระพุทธศาสนสังคหะเข้าด้วยกัน ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีพระบรมราชโองการ ประกาศจัดการหอพระสมุดวชิรญาณให้เป็นหอสมุดสำหรับพระนคร เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2448 และได้มีการพัฒนาเป็นสำนักหอสมุดแห่งชาติในปัจจุบัน หอสมุดแห่งชาติเป็นสถานที่ที่เก็บหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ เช่น ศิลาจารึก ตำนาน พงศาวดาร จดหมายเหตุ หรือบันทึกข้อความเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมา ซึ่งอาจปรากฏบนแผ่นกระดาษ หรือวัสดุอื่นๆ เช่น แผ่นหิน แผ่นโลหะ ใบลาน ผ้า แผ่นหนัง ผนังถ้ำ หรือผนังโบสถ์วิหารที่ถ่ายเป็นสำเนาข้อความหรือไมโครฟิล์ม เก็บไว้ให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าได้ 2. การประเมินคุณค่าภายใน หรือวิพากษ์วิธีภายใน เป็นการประเมินคุณค่าของหลักฐานจากข้อมูลภายในหลักฐานนั้น เป็นต้นว่ามีชื่อบุคคล สถานที่ เหตุการณ์ในช่วงเวลาที่หลักฐานนั้นทำขึ้นหรือไม่ ดังเช่น หลักฐานซึ่งเชื่อว่าเป็นของสมัยสุโขทัย แต่มีการพูดถึงสหรัฐอเมริกาในหลักฐานนั้น ก็ควรสงสัยว่าหลักฐานนั้นเป็นของสมัยสุโขทัยจริงหรือไม่ เพราะในสมัยสุโขทัยยังไม่มีประเทศสหรัฐอเมริกา แต่น่าจะเป็นหลักฐานที่ทำขึ้นเมื่อคนไทยได้รับรู้ว่ามีประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว หรือหลักฐานเป็นของเก่าสมัยสุโขทัยจริง แต่การคัดลอกต่อมามีการเติมชื่อประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าไปเป็นต้น วิพากษ์วิธีภายในยังสังเกตได้จากการกล่าวถึงตัวบุคคล เหตุการณ์ สถานที่ ถ้อยคำ เป็นต้น ในหลักฐานว่ามีความถูกต้องในสมัยนั้นๆหรือไม่ ถ้าหากไม่ถูกต้องก็ควรสงสัยว่าเป็นหลักฐานปลอมแปลง หลักฐานที่แท้จริงเท่านั้นที่มีคุณค่าในทางประวัติศาสตร์ ส่วนหลักฐานปลอมแปลงไม่มีคุณค่าใดๆ อีกทั้งจะทำให้เกิดความรู้ที่ไม่ถูกต้องอีกด้วย ดังนั้นการประเมินคุณค่าของหลักฐานจึงมีความสำคัญและจำเป็นมาก 4. การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล เมื่อทราบว่าหลักฐานนั้นเป็นของแท้ ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หรือความจริงในประวัติศาสตร์ ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะต้องศึกษาข้อมูล หรือข้อสนเทศในหลักฐานนั้นว่าให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง ข้อมูลนั้นมีความสมบูรณ์เพียงใด หรือข้อมูลนั้นมีจุดมุ่งหมายเบื้องต้นอย่างไร มีจุดมุ่งหมายแอบแฝงหรือไม่ ข้อมูลมีความยุติธรรมหรือไม่ จากนั้นจึงนำข้อมูลทั้งหลายมาจัดหมวดหมู่ เช่น ความเป็นมาของเหตุการณ์ สาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ความเป็นไปของเหตุการณ์ ผลของเหตุการณ์ เป็นต้น เมื่อได้ข้อมูลเป็นเรื่องเป็นประเด็นแล้ว ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องนั้นก็จะต้องหาความสัมพันธ์ของประเด็นต่างๆ และตีความข้อมูลว่ามีข้อเท็จจริงใดที่ซ่อนเร้น อำพราง ไม่กล่าวถึง หรือในทางตรงกันข้าม อาจจะมีข้อมูลที่กล่าวเกินความเป็นจริงไปมาก ในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ควรมีความละเอียดรอบคอบ วางตัวเป็นกลาง มีจินตนาการ มีความรอบรู้ โดยศึกษาข้อมูลทั้งหลายอย่างกว้างขวาง และนำผลการศึกษาเรื่องนั้นที่มีแต่เดิมมาวิเคราะห์ เปรียบเทียบ รวมทั้งจัดหมวดหมู่ข้อมูลให้เป็นระบบ 5. การเรียบเรียงหรือการนำเสนอจัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ซึ่งมีความสำคัญมากโดยผู้ศึกษาประวัติศาสตร์จะต้องนำข้อมูลทั้งหมดมารวบรวมและเรียบเรียงหรือนำเสนอให้ตรงกับประเด็นหรือหัวเรื่องที่ตนเองสงสัยต้องการอยากรู้เพิ่มเติมทั้งจากความรู้เดิมและความรู้ใหม่รวมไปถึงความคิดใหม่ที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ซึ่งเท่ากับเป็นการรื้อฟื้นหรือจำลองเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่อย่างถูกต้องและเป็นกลาง ในขั้นตอนการนำเสนอผู้ศึกษาควรอธิบายเหตุการณ์อย่างมีระบบและมีความสอดคล้องต่อเนื่องเป็นเหตุผลมีการโต้แย้งหรือสนับสนุนผลการศึกษาวิเคราะห์แต่เดิมโดยมีข้อมูลสนับสนุนอย่างมีน้ำหนักเป็นกลางและสรุปผลการศึกษาว่าสามารถให้คำตอบที่มีผู้ศึกษามีความสงสัยอยากรู้ได้เพียงใดหรือมีข้อเสนอแนะให้สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาต่อไปอย่างไรบ้าง จะเห็นได้ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์เป็นวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างมีระบบมีความระมัดระวังรอบคอบมีเหตุผลและเป็นกลางซื่อสัตย์ต่อข้อมูลตามหลักฐานที่ค้นคว้ามาอาจกล่าวได้ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์เหมือนกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์จะแตกต่างกันก็เพียงวิธีการทางวิทยาศาสตร์สามารถทดลองได้หลายครั้งจนเกิดความแน่ใจในผลการทดลองแต่เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้อีกผู้ศึกษาทางประวัติศาสตร์ที่ดีจึงเป็นผู้ฟื้นอดีตหรือจำลองอดีตให้มีความถูกต้องและสมบูรณ์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เพื่อจะได้เกิดความเข้าใจอดีตอันจะนำมาสู่ความเข้าใจในปัจจุบัน
เรียนนะครับ ได้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับนักเรียนจำได้ไหมว่า ขั้นตอนแต่ละขั้นนั้น หัวข้อเรื่องว่าอย่างไรบ้างนักเรียนจำได้ไหม มันมีทั้งหมด5ขั้นใช่ไหมครับนักเรียนคิดว่านักเรียนพอจะจำขั้นไหนได้บ้างลองทบทวนดูซิขั้นที่1คือ ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นที่5ถูกไหม ขั้นแรกคืออะไรครับ ขั้น ที่1การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษานะครับขั้นที่2คือ การรวบรวมหลักฐานนะครับขั้นที่3การประเมินคุณค่าของหลักฐานขั้นที่4อะไรครับ การวิเคราะห์สังเคราะห์ และก็จัดหมวดหมู่นะครับ ขั้นที่ 5 คือ เรียบเรียงแล้วก็นำเสนอนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับกิจกรรมนะครับ แกะรอยประวัติศาสตร์นะครับ โดยให้ศึกษาหัวเรื่องดังต่อไปนี้คุณครูคิดหัวเรื่องให้แล้วนะครับ คือ ศึกษาภาพแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรราชธานี โดยให้กำหนด ตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนทางวิธีทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นนั่นเองนะครับ หลังจากชมวิดีโอนะครับ หมายความว่าหลังจากคุณครูสอนเสร็จนะครับ คุณครูก็จะปล่อยเวลาให้นักเรียนนั้นศึกษาภาพแหล่งโบราณคดี บ้านเชียงจังหวัดอุดรราชธานี โดยนักเรียนจะต้องไปหาข้อมูลเพื่อจะมาตอบใน 5 ขั้น ขออภัย 4 ขั้นที่เหลือนะครับ ก็คือขั้นรวบรวมหลักฐานขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ประเมินคุณค่าของหลักฐาน ขั้นที่ 4 วิเคราะห์ สังเคราะห์จัดหมวดหมู่ แล้วก็ขั้นที่ 5นำเสนอนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันในซูมนะ แต่ว่านักเรียนจะต้องตอบคำถามครูก่อนจะออกก่อนจะไปนะ คือ 1 วิธีทางประวัติศาสตร์นั้นมีประโยชน์อย่างไรกับการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ข้อที่1นะครับ ตอบนะ แล้ว 2 วิธีการทางประวัติศาสตร์มีประโยชน์อย่างไรในการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับ 2 ข้อนี้นะครูทิ้งไว้นะครับ แล้วเราจะมาเจอกันในใบงานนะครับ เรื่องภาพแหล่งโบราณคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราพบกันในซูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีนักเรียนครับ